สวัสดีครับ รายการ Executive Talk วันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ คุณกฤษฎาสุโกศลแคลมหรือคุณน้อยวงพลู
ครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
คุณน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอให้คุณน้อยช่วยอัปเดตชีวิตสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้คุณน้อยได้ทำอะไรอยู่บ้าง นอกเหนือจากการเป็นศิลปินที่มากหลายด้วยความสามารถมีผลงานเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่วัยที่แบบยังค่อนข้างเริ่ม slow down นิดหน่อยมั้งครับนะฮะ แต่ในเวลาเดียวกันก็ยังมีผลงานเรื่อยๆ เพราะการเป็นศิลปินคือการเราต้องมีผลงานไม่ว่าเราดังเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าเราก็ยังอยากผลิตอะไรใหม่ๆเสมอฮะ ก็เลยเดี๋ยวปลายปีน่าจะมีเพลงใหม่ น่าจะกลับมาร้องกับวงพรูด้วยฮะแล้วก็จะมีหนังสองเรื่องฮะที่จะเข้าโรง
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วครับฮะนั่นก็เป็นชีวิตบันเทิงนะครับแต่ส่วนตัวก็หลังจากโควิดก็โรงแรมเราก็เริ่มดีขึ้นหน่อยแล้วอะฮะดีขึ้นนิดหน่อยครับ
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าผมอยากจะเป็นพ่อค้าเป็น dealer เป็นพ่อค้าเป็นเฮียน้อยขายของเก่าด้วยฮะอยากอยากมีของสะสมมาเยอะมากต้องถึงเวลาต้องเปิดร้านแล้วฮะฮะเพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งลูกเราก็จะขายทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะเป็นกลายเป็นเฮียน้อยฮะ
อ่าโอเคเฮียน้อยขาย โอเค โอเค ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องบอกว่าคุณน้อยอาจจะถ่อมตัวไปนิดนึง ที่บอกว่าในเรื่องศิลปินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาจจะขึ้นกับ generation ด้วยนะ แต่ว่าผมว่าชื่อเสียงคุณน้อยและผลงานเนี่ยมันติด Hall of Fame ไปแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลง หรือว่าเรื่องของการแสดงนะฮะเป็นที่ยอมรับอันนี้ทุกคนรู้จักแน่นอน
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็คุณน้อยเพิ่งจะบอกว่าทำธุรกิจโรงแรมด้วยนะฮะแล้วก็โรงแรมต้องบอกนะครับว่าเป็นโรงแรมระดับหกดาวนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เฮียน้อยขายของเก่านี่ก็ก็นั่งถล่มตัวอีกแล้ว เพราะว่าถ้าดูของเก่าทุกชิ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวทั้งนั้นเลยที่คุณน้อยได้เก็บมาตลอด
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีใช่ไหมครับ
ครับผมฮะ
ก็ต้องขอบคุณคุณน้อยมากนะครับที่ให้เวลากับรายการ Executive Talk ในวันนี้
ยินดีเลยฮะขอบคุณที่พูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่น้อยทำนะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าอาจจะพูดได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ก็ดีใจที่ได้สร้างโรงแรมมาแล้วก็สะสม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณคนที่ยอมรับผมนะฮะในการเป็นนักร้องนักแสดงว่าผมก็รู้สึกเสมอว่าคนเราทุกคนต้องการความประชาธิปไตย democracy ต้องแฟร์นะฮะ
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกเสมอว่าเราก็สร้างโรงแรมได้เพราะว่าเราก็โชคดีเราก็มีครอบครัวที่ช่วยเรานะฮะเราก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่อง
ครับ
business ทุกอย่างมันเกี่ยวกับเรื่อง connection รู้จักคนมันก็ช่วยไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วโลกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าการเป็นนักร้องนักแสดงเราต้องได้ความยอมรับจากประชาชนนะฮะ
อ่าแน่นอน
เรื่องเรื่องเรื่องเงินไม่สำคัญเลยฮะ
ครับ
เขาไม่แคร์หรอกถ้าเกิดคุณมีเงินหรือไม่มีเงินถ้าเกิดคุณไม่เก่งคุณไม่เขาไม่ชอบคุณคุณไม่ต้องคุณอยู่ไม่ได้เลยผมรู้สึกโชคดีมากที่
ครับ
ที่ผมหวังว่ามีที่ที่ที่ประชาชนยังยอมรับผมนะฮะชอบเราจริงไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้เลยขอบคุณมากจริงๆครับ
ด้วยมุมมองแล้วก็ด้วยความเป็นคุณน้อยที่เป็นทั้งศิลปิน เป็นนักธุรกิจด้วยนะแล้วก็เป็นเฮียน้อยที่อยากจะขายของเก่าฮะสามอย่างนี้มันทำให้ เรามีการสัมภาษณ์นี้ขึ้นมาเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะสัมภาษณ์อยากจะถามความเห็นมากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ soft power soft power ในที่นี้ผมอยากจะถามในมุมที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกแต่เรามีอะไรที่ดีมากกว่าแค่เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวผมอยากจะฟังคุณน้อยนะฮะที่ว่าอยู่ในธุรกิจนี้ด้วยเป็นศิลปินด้วยแล้วก็เก็บของเก่าต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกันเนี่ยคุณน้อยมองว่าในเมืองไทยมีซอฟต์พาวเวอร์อะไรอีกบ้างที่น่าจะช่วยทำให้ประเทศไทยได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจในยามที่มีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั่วโลก
เรามีเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่เรามี soft power มันจะ push ปั๊บเกิดขึ้นปั๊บไม่ได้ มันใช้เวลา มันต้องใจเย็น ต้อง patient ต้องเริ่มต้นสร้างนิดทีละหน่อย แล้วรอให้หลายปีแล้วแล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์กลับมา ไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่ทุกคนพูดถึงเรื่องเกาหลี K-pop เขาเขาเริ่มต้นมาตั้ง
ใช
ยี่สิบ
่
ปีแล้วนะฮะ
ใช่
จนเซอร์ไพรส์ทุกคนผมก็นึกว่าไม่ไม่ไม่ work หรอกผมผิดแล้ว work เขาเขาให้มันซึมซับไปเรื่อยๆ
ถูก
รัฐบาลเขาก็เก่งเขาก็คิดตรงนี้มาตั้งนานแล้ว ใครจะไปนึกว่าเกาหลีจะแซงญี่ปุ่นเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อยากจะเสริมคุณน้อยนิดนึงก่อนหน้านั้นเนี่ย คนไทยยังไม่รู้จักการรับประทานอาหารเกาหลีนะเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วแต่พอมีซีรีส์เกาหลีแดจังกึมป่ะฮะ ออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคราวนี้ร้านอาหารเกาหลีพรึบเต็มประเทศเลยอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมฮะถ้าเราพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในกรณีที่สมมุติว่าถ้าท่านใดที่ยังไม่เข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์มันมีความหมายยังไงมันอะไรประมาณนี้แหละ
มันใช้เวลา มันจะไป force ไม่ได้ให้คนอื่นมารักเราทันที มันใช้เวลาเราต้องใจเย็น ถ้าเกิดประเทศไทยจะสามารถโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์เราเนี่ยจะทำยังไงดี
เราเริ่มก่อนว่าเราคิดว่าอะไรบ้างที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับประเทศไทย
<laughs> ครับ โอเคครับใช่ครับ
เรื่องท่องเที่ยวนี่ชัดเจนนะฮะ
ท่องเที่ยวชัดเจนอยู่แล้วครับ
อาหารใช่ไหมฮะ
เรามีจุดเริ่มต้นที่อาจจะพูดว่าเหนือกว่าคนอื่นได้เยอะนะฮะ เพราะว่าเราเป็นประเทศที่เวลาเราถามแต่ละคนว่าคุณเคยไปเมืองนั้นกี่ครั้ง อย่างประเทศพวกปารีสนิวยอร์กทุกคนเคยไปมากกว่าครั้งหนึ่งอะฮะ มันเป็นประเทศที่คนชอบไปจริงๆ ส่วนมากหลายคนฝรั่งหลายคนชาวต่างชาติเขามาประเทศไทยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหลายครั้งแล้วนะแปลว่าเขายังกลับมาเลยเรามีจุดพื้นฐานที่ดีที่คน รู้จักที่ชอบประเทศเราอยู่แล้ว เขาชอบมันเขาก็ชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
culture เรามวยไทยด้วยผมว่าแล้วเดี๋ยวนี้
อืมอืม
เอ็มเอ็ม เอ ดังมากใช่ไหมครับ เอ็ม เอ็มเอ
อ่า
Mixed Martial Art ดังมาก พวกนักเล่นเล่นมวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเขามา train กันที่ภูเก็ตกันหมดเลยนะระดับโลกนะฮะสิ่งเหล่านี้เราก็ยัง ยังไม่โปรโมทเลยอย่างเงี้ยฮะซึ่งซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ culture เรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนนิยมแล้วที่เราคุยกันที่โรงแรมน้อยก็มีห้องสักยันต์
อ่าอ่าสักยันต์
ฮะตรงนี้ก็เป็นสักยันต์ด้วยมันก็
อันนี้มันถือเป็นด้านไหนของ Soft Power ดีครับมันเป็นเรื่อง culture ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรื่อง culture บวก art ไหมฮะในในสายตาฝรั่งเนี่ยการสักยันต์
ผมว่าเข้าใจบางคนก็อยากสักอาจจะแล้วแต่แต่คนนะฮะแต่
เป็นศิลปะ
เป็นศิลปะแต่บางคนก็เขาก็การสักยันต์มันมันลึกมากกว่านั้นมันมีวิญญาณมันความเชื่อความศรัทธาฮะก่อน
ครับ คือสมมติถ้าเราเห็นแล้วว่าตรงนี้มันคือ
ฮะ
Soft Power ของไทยแล้ว เพราะว่าการสักยันต์เนี่ยเป็นตัวอย่าง
ใช่ฮะ
Soft Power ในอีกมุมหนึ่งเรื่องของความศรัทธาบวกศิลปะบวกอะไรบางอย่างซึ่งต่างประเทศอาจจะไม่มี
ครับ ครับ
ใครๆใครๆก็มีงานสัก
ใช่ครับ
แต่ยันห้าแถวใช่ไหมฮะยันเก้ายอดเนี่ย
ครับผมฮะ ครับผมฮะ
คงไม่มีที่ไหนอะฮะ
ครับฮะ
อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่เราถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับได้ฮะ
ทีนี้ผมผมอยากจะรู้ว่าเรื่องพวกนี้ในในฐานะที่คุณน้อยเนี่ย
ครับ
คลุกคลีอยู่ในวงการพวกนี้แล้วก็ในโรงแรมนี้ก็มีแขกต่างประเทศมาพักอยู่อยู่เรื่อยๆเนี่ย
ครับ
คุณน้อยมองว่าเราจะมีวิถีทางยังไงบ้างที่จะผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์พวกนี้ มันเป็นที่ยอมรับแล้วก็กระจายไปทั่วโลกจริงๆ
บางทีบางคนก็โชคดีบางทีมันมันมันผมว่าบางทีมันก็สองประเด็นนะครับผมว่า บางอย่างก็ใช้เงินจริงๆนะฮะเพื่อที่จะเหมือนที่รัฐบาลเกาหลีก็ใช้เงินจริงๆเพื่อที่จะ
ครับ
support แล้วมีเงินจัดงานเทศกาลหนังที่ปูซานหลายอย่างมันก็เกี่ยวกับเงินนะฮะผมต้องยอมรับตรงนี้นะฮะเอ่อ
ครับ แต่การที่จะมีเงินได้แปลว่ารัฐบาลให้ความสำคัญก่อนใช่ไหมฮะแล้วแล้วก็ตั้ง
ครับฮะ
budget ขึ้นมาแล้วก็มี มีอาจจะเป็น game plan ว่าจะ support ภาคเอกชนได้ยังไงใช่ไหมฮะความหมาย
ครับมันต้องเป็น long term อะครับฮะมันต้องคิด long term อะฮะครับ
อ่าครับ ครับ เรื่องที่เราคุยกันเนี่ย
ฮะ
มันค่อนข้างยากพอเราบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ปุ๊บมันบางทีมันจับต้องไม่ค่อยได้หรอกแต่มันจะซึมลึกเข้าไปในความรู้สึกคน
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่างที่เราคุยเรื่อง K-pop อย่างเงี้ย
ครับ
หรืออย่างอาหารไทยเนี่ยโอเคมัน proven แล้วมันพิสูจน์แล้วว่า
ครับ
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงอิทธิพลจริงๆผมได้มีโอกาสคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เขายกตัวอย่างขึ้นมาว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของโลกแต่เรายังไม่มีแพลตฟอร์มในการที่จะจองโรงแรม เป็นของเราเองเป็นของคนไทยเลยเรายังต้องจองผ่านแพลตฟอร์มของต่างชาติอยู่เรื่องพวกนี้รัฐบาลน่าจะมีส่วนเข้ามาช่วยได้ใช่ไหมฮะอันนี้คุณน้อยมองยังไงฮะในฐานะที่เป็น เจ้าของโรงแรมด้วย
ครับ รัฐบาลต้องดูแลพวกเราทุกคนนะฮะมันก็เป็นผมว่าก็ ถ้าเกิดรัฐบาลช่วยได้ก็ ก็ต้องช่วยสิ แต่ว่าในเวลาเดียวกันผมว่าถ้าเกิดเราอยากให้มันเกิดจริงเราเราก็จะพึ่งคนอื่นไม่ได้ฮะเราก็ต้องทำกันต้องลุยกันเองนะฮะขอให้ช่วยเรานะฮะแต่ว่าถ้าเกิด อาจจะต้องผมก็เข้าใจบางที budget มันก็มีตรงนู้นตรงนี้มันต้องไปลง ลงทุนในจุดอื่นผมเข้าใจที่มันจุดอื่นที่สำคัญมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดสามารถเราสามารถ allocate สามารถแบ่ง budget ให้มันต้อง plan นะมันต้องมันต้องคิดนะว่าว่ามันต้องถ้าเกิดคุณสามารถช่วยทุกอย่างได้คุณก็ นั่นก็ทำได้นะฮะ แต่มันต้องมีความต้องคิดหน่อย
ก็ความหมายที่คุณน้อยพูดเนี่ยก็คือว่าแน่นอนละทางภาคเอกชนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องพยายามกันเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็มีหลายๆคนที่ทำได้ดีใช่ไหมฮะอย่างเมื่อกี้เรายกตัวอย่างมวยไทยตอนนี้
ครับ
เอ็ม เอ็ม เอ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะท่านคนที่ก่อตั้งแล้วก็ได้จนกระทั่งทำให้มวยไทยนี่มันเป็นอะไรที่ยอมรับกันระดับโลก
ครับ
แต่ว่าคุณน้อยก็ได้แตะเรื่องหนึ่งที่ในแง่ที่ว่าถ้าภาครัฐจะ support เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องมอง long term ใช่ไหมมันเป็นเรื่อง strategy
ครับ
ต้องมองวางกลยุทธ์ระยะยาว ระยะกลางระยะสั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีแต่ภาคเอกชนอย่างเดียวเขาคงมาไม่ถึงจุดนี้แน่ อันนี้ผมว่ามันเป็น
ก็ไม่แน่
case study นะที่เรา
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเรามองระดับมหภาคเราต้องดูประเทศอื่นที่เขา
อืม ครับ
success เนี่ยเป็นตัวอย่างนะฮะ
บางทีคำตอบมันก็ง่ายไม่ยากอะไรก็บางทีมันก็คือว่าอ่ะแล้วดูประเทศอื่นว่าเขาทำกันยังไงอะฮะแล้วก็เรียนรู้จากคนอื่นได้ใช่ไหมฮะอืมนั่นก็คือโลกบางทีเราก็ต้องเรียนรู้จากคนอื่นนะฮะ
อ่า เราเรียนรู้ใช่ใช่ ตรงเนี้ยถ้าเราจะขมวดปมที่เราคุยกันเนี่ยเพราะว่าเราเหมือนกับตกผลึกทางความคิดกันนะฮะเรารู้ว่าเมืองไทยอ่ะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ได้หลายอย่าง
ครับ
ที่เราชัดเจนก็เมื่อกี้คุณน้อยเพิ่งจะเอ่ยถึงอาหารเนี่ยชัดเจน
ครับ
แล้วก็ยังเรื่องเฉพาะอาหารไทยก็ยังมี potential ไปได้อีกไกล เพราะว่าฝรั่งรู้จักแต่อาหารภาคกลางถ้าเป็นส่วนมาก
ครับ
ภาคอื่นก็อร่อย สอง ท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ทางรัฐบาลทำได้ดีมาพอสมควรมี Unseen Thailand
ครับครับ
ใช่ไหมก็มีการโปรโมทท่องเที่ยวอันนี้โอเค
ใช่ฮะเราต้องให้เครดิตเขาด้วยครับ
เราเรายังมี มวยไทยซึ่งอันนี้ถือเป็นศิลปะเป็น culture แม้กระทั่งการสักยันต์ซึ่งก็ถือเป็นศิลปะก็ได้เป็นศรัทธาก็ได้
ครับ ครับ
เรื่องพวกนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแบบหนึ่งที่เราไปได้ แล้วคุณน้อยก็ได้พูดถึงในแง่ประเด็นที่ว่ามันจะเกิดได้เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ต่างชาติยอมรับได้แล้วเป็นประโยชน์กับประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือแบบคู่ขนานระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐบาลจริงจัง
ครับ ขอบคุณที่สรุปให้หน่อยครับ <laughs> ครับพอดีผมพูดไม่ค่อยกระชับอะฮะครับฮะ
ก็อันนี้ต้องขอบคุณคุณน้อยครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ผมอยากจะกลับมาถึงจุดสุดท้ายแล้วกันครับว่าคุณน้อยเนี่ยมองว่าจากนี้ไปเนี่ยด้วยเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเนี่ยมีคำแนะนำอะไรไหมครับสำหรับธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กหรือคนทั่วไปว่าเราจะผ่านมรสุมช่วงนี้ไปได้ยังไง
ฮะ ครับ ผมก็รู้สึกว่าโควิดมันเริ่มจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วโลกเริ่มยอมรับแล้วเริ่ม
อ่า
เริ่มพร้อมแล้วที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วแล้วก็อยู่กับมันนะฮะไม่ไหวแล้วครับมันมันต้องคิด
ใช่ ใช่
long term ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าชีวิตเราส่วนตัวต้องคิด
ครับ
long term ต้อง plan ต้อง plan ahead ไม่ใช่เข้าใจ live for today ก็ได้ก็เป็นสิ่งที่ดี live for today in the moment แต่ว่ามันก็ต้อง plan ข้างหน้าเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจริงๆเราต้องมันมันต้องมี
อ่า
balance ผมก็เป็นนักแสดงนักร้องเลยผมมักจะเอาตัวเองไปมองข้างนอกแล้วก็มองมองว่าตัวผมเป็นยังไงหรือว่า character เป็นยังไงผมก็จะมองว่าสถานการณ์จากมองจากข้างบนเหมือนเป็นนกแล้วก็มองตัวเองแล้วก็มองอนาคตแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ยอมรับข้อลบข้อลบนี้ก็พยายามให้มันดีขึ้น เอ่อข้อบวกเราก็มี แล้วมันต้อง balance ให้ดีๆ ซึ่งมันยากนะไม่ไม่ง่ายนะเราต้องมี
อ่ายากมาก
vision จาก ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปพ่อแม่หรือรัฐบาลมันต้องมี vision แล้วก็มองเราพยายามอ่านทุกอย่างออกให้ได้ฮะโลกเป็นยังไง แล้วก็ชีวิตเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็
ครับ
เห็นแล้ววางแผน ฟังดูฟังง่ายแต่จริงๆมันยาก
ก็เป็นเรื่องของการที่มี vision ในระยะยาวที่ชัดเจน แล้วก็เข้าใจณตอนนี้ assess ตัวเองว่าเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร how to get there ใช่ไหมว่าเราจะไปถึงได้ยังไง อันนี้ก็น่าจะเป็นแง่คิดที่คุณน้อยได้แชร์ไว้ให้พวกเรา
เท่าที่ผมไม่รู้จะไปยังไงนะฮะแต่ก็แต่ว่าเริ่มต้นจากจุดนี้ครับฮะ
อันนี้ ครับ ผมผมว่าอันนี้เราน่าจะถึงช่วงสุดท้ายของบทสนทนานี้แล้ว ผมต้องขอบคุณคุณน้อยมากๆ กับเวลาที่สละมาให้แล้วก็เป็นบทสนทนาที่มีคุณภาพมาก แล้วผมคิดว่าเรื่อง
โอ้ thank you
Soft Power เป็นหนึ่งในเรื่องที่ยาก ไม่ง่ายหรอกครับ
ครับ
โชคดีที่เมืองไทยมันมีอะไรที่มันเป็น Soft Power ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว เหมือนที่คุณน้อยพูด
ใช่เราโชคดีมาก
แต่ทำยังไงเราถึงจะสร้าง value added ให้ให้ประโยชน์มรดกพวกนี้ทางวัฒนธรรมหรือทางธรรมชาติที่เรามีเนี่ย
ครับฮะ
คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยได้รับประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพแล้วก็สร้างฐานะขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็เราคงจบบทสนทนากัน เท่านี้
ครับผมฮะ
นะครับถ้ามีโอกาสคราวหน้าผมจะขอกลับมาสัมภาษณ์อีก ต้องขอบคุณคุณน้อยมากนะครับที่
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ให้เวลากับเรา
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากก็ สนุกดีฮะ